สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ วันนี้ก็ตามหัวคลิปเลย จิงจะมาแนะนำสกินแคร์ที่ทำให้ผิวกระจ่างใส เนื่องจากช่วงนี้เราเข้าหน้าร้อนแล้ว ผิวก็จะมีความคล้ำง่ายขึ้น แล้วแบรนด์เนี้ยก็เป็นแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนะคะ ถ้าพูดถึงแบรนด์ SENKA เนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะแบรนด์อะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวจิงจะแปะ product นึงให้ดู ติ้ง นึกภาพออกไหม อันนี้คือ Perfect Whip หรือว่าตัววิปโฟมยอดฮิตที่โด่งดังไปทั่วทั้งญี่ปุ่นทั้งบ้านเรา ซึ่งแบรนด์ SENKA เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของของตัวนี้เลยเป็น original เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้ตัวโฟมของเขาใช่ไหม คือจิงก็เคยใช้แล้วจิงก็รู้สึกว่ามันล้างหน้าสะอาดมาก ก็มีช่วงหนึ่งที่ใช้หมดไปประมาณ 2 หลอดได้ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะกำลังมองหาสกินแคร์เพื่อผิวกระจ่างใสอยู่ เพราะว่าแดดบ้านเราคือไม่ใช่เล่นๆเลย และ SENKA เนี่ยเขาก็เพิ่งออก line สกินแคร์เพื่อผิวกระจ่างใสออกมา ที่สำคัญคือ product line เนี้ยราคาแต่ละตัวของเขามีตั้งแต่ 159 ถึง 450 บาทเท่านั้น ราคาน่ารักมาก ก็ลายนี้นะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าจุนปากุ SENKA หรือชื่อภาษาอังกฤษเขาก็คือ SENKA White Beauty Skincare นั่นเอง นี่นะคะ product เขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ และที่จริงคิดว่ามันน่าสนใจมากๆ คือ line product อันเนี้ยเขาใช้นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น เป็นของ SENKA โดยเฉพาะเลย ก็จะทำให้ผิวกระจ่างใส ให้ผิวเนียนนุ่ม แล้วนวัตกรรมอันนี้เขาจะเรียกว่า Natuence Formula นะคะ จริงไม่แน่ใจว่าจริงอ่านถูกไหม มันสะกดอย่างนี้ เขาก็จะมีการนำส่วนผสมจากธรรมชาติ ก็จะมี White Cocoon มี Rice Bran Oil มี Honey แล้วก็มี Sakura Leaf Extract เขาก็จะเอาส่วนผสมธรรมชาติพวกนี้มาผสานกับวิทยาการการบำรุงผิวจากศูนย์วิจัยชิเซโด และนวัตกรรมอันเนี้ยเขาก็จะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วย ก็อย่างที่บอกอันเนี้ยคือเขาเป็นนวัตกรรมโดยเฉพาะของ SENKA ก็จะไม่มีแบรนด์ไหนที่ใช้นวัตกรรมอันนี้ ส่วน product ในร้านเนี้ยคือเขาก็ออกมาครบทุกขั้นตอนให้เราบำรุงผิวเลย ก็เดี๋ยวจิงจะมาแนะนำทีละตัวนะคะ มาเริ่มกันเลย ตัวแรกในไลน์ที่ต้องใช้หลังล้างหน้านะคะ อันนี้คือ SENKA White Beauty Lotion หน้าตาตัว product กับกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็น Essence Lotion ที่ทำให้ผิวดูกระจ่างใส หรือจริงๆมันก็คือน้ำตบเนี่ยแหละ ก็เขาจะมีสูตร 1 กับสูตร 2 นะคะ สูตร 1 เนี่ยสำหรับผิวธรรมดาไปจนถึงผิวมันมาก ส่วนสูตร 2 เนี่ยก็จะสำหรับผิวธรรมดาไปจนถึงผิวแห้ง สูตร 1สำหรับคนผิวมันเนี่ยเนื้อเขาจะบางกว่านะคะ ก็จะเป็นสัมผัสแบบสดชื่นสดชื่น ส่วนสูตร 2 เนี่ยจะเป็นสำหรับคนผิวแห้ง จะเป็นเนื้อแบบเนียนนุ่ม ก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมาหน่อย อันนี้ใช้แค่อาทิตย์เดียวก็จะรู้สึกถึงผิวที่ดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็พวกจุดด่างดำเนี่ยมันก็จะค่อยๆจางลง ถ้าใครกลัวแพ้เนี่ยอันนี้ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีพวกสารแต่งสีนะคะ แล้วก็ผ่านการรับรองจากแบบผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้ว ก็อันนี้ขวดละ 200 ml นะคะ ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะ แล้วก็ราคาแค่ 399 บาท ได้ข่าวมาว่าเขาก็ขายดีมากอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็ตัวเนี้ยเราก็เลือกตามสภาพผิวเรา พอใช้แล้วอะคือมันทำให้ผิวรู้สึกชุ่มชื้นทันที แล้วผิวไม่แห้ง แล้วก็ไม่ได้ทำให้มันเพิ่มด้วย พอทา Essence Lotion เสร็จเนี่ย เราก็จะต้องตามด้วยขั้นตอนการบำรุงผิวเป็นพิเศษ ก็คือจะใช้เซรั่ม อันนี้ก็คือ SENKA White Beauty Serum นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะ ปรับผิวให้ดู bright ขึ้น แล้วก็ทำให้จุดด่างดำจางลง พอทาไปเขาจะให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วตัวเซรั่มอันนี้ก็จะซึมเข้าผิวเร็วมากๆ ก็ขนาด 35 กรัมนะคะ ราคา 450 บาท ก็พอเราใช้น้ำตบเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใช้เซรั่มต่อเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือเราจะใช้พวกครีม whitening กัน ซึ่งอันนี้เขาจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะคะ อันนี้เป็น SENKA White Beauty Glow UV Cream อันนี้ก็จะเป็นครีมเพื่อให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เนื้อครีมเขาจะไม่ได้เหนอะหนะนะคะ จะซึมเข้าผิวง่าย ตัว UV ครีมเนี่ยจะมี SPF 25 PA บวกบวกเขาก็จะเป็นทั้งบำรุงแล้วก็มีกันแดดให้ในตัว ตัวนี้คือทาไปปุ๊บหน้าก็จะดูกระจ่างใสขึ้นทันที แต่ถ้าเป็นก่อนนอนก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือ SENKA White Beauty Glow Gel Cream นะคะ เป็น Whitening Gel Cream ให้ผิวกระจ่างใสชุ่มชื้น บนกล่องอันนี้เขาก็เขียนไว้เลยว่าให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง 8 ชั่วโมง ตัวนี้คือใช้ก่อนนอนแล้วพอเรานอนไป 8 ชั่วโมงปุ๊บตื่นมาผิวก็ยังมีความนุ่มอยู่ ตัวเจลครีมก็จะให้สัมผัสที่มีความแบบสดชื่นสดชื่นทาไปแล้วก็รู้สึกสบายผิว จริงๆตัวเจลครีมเนี่ยสามารถทาตอนกลางวันได้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่มีกันแดด คือทาตัวนี้ไปปุ๊บเราก็ต้องทากันแดดทับอีกรอบ ก็เดี๋ยวจิงเปรียบเทียบเนื้อทั้ง 2 ตัวให้ดู ทั้ง 2 ตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ กระปุกละ 50 กรัม แต่ว่าราคาแค่ 450 บาท แล้วก็ถ้าใครอยากลองเนี่ยเขาก็จะมีไซส์ทดลองเป็น 15 กรัม ราคา 159 บาท อันนี้ก็จะเป็นการบำรุงผิวให้ผิวกระจ่างใสขึ้น โดยที่เราใช้ครบขั้นตอนเลย ตั้งแต่น้ำตบ essence แล้วก็พวกครีม คือถ้าเราใช้สกินแคร์ครบทั้งไลน์เนี่ยเขาจะช่วยเสริมประสิทธิภาพกัน ก็จะช่วยลดพวกฝ้า พวกกระที่เกิดจากแดด แล้วก็จุดด่างดำเนี่ยก็จะดูจางลง ใช้ทั้งไลน์ก็จะทำให้ผิวผ่องดูสุขภาพดีขึ้นด้วย นี่นะคะ พอใช้ครบไลน์แล้วผิวจะมีความชุ่มชื้นเนียนๆนุ่มๆ ใช้ติดต่อกันเนี่ยผิวมันก็จะผ่องขึ้น แล้วพวกจุดด่างดำเนี่ยก็จะค่อยๆจางลง ก็ถ้าใครสนใจนะคะไลน์ SENKA White Beauty เนี่ยหาซื้อได้ง่ายมาก เดี๋ยวจะแปะให้มี Eveandboy มี Watsons Boots Home Fresh Mart TOPS Tsuruha Matsumoto Kiyoshi Gourmet Market หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่ Flagship Store ของ SENKA ที่ Lazada เลย SENKA White Beauty ก็เป็นอีกไลน์ที่ควรลองนะคะ เพราะว่า product เขาราคาน่ารักมาก แล้วก็มี product แบบครบทุกขั้นตอนการบำรุงผิวสำหรับผิวหน้าเลย ก็ถ้าใครอยากเริ่มบำรุงผิวให้กระจ่างใสขึ้นในหน้าร้อนแดดแรงนี้ ไปลองกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย